ถ้าเฮาตั้งอกตั้งใจ๋ดี ก๋านฟังก็จะได้ประโยชน์ดี ถ้าเฮาบ่ตั้งอกตั้งใจ๋ดี ก๋านฟังของเฮาก็จะบ่ดี เพราะว่าฮู้พ่องบ่ฮู้พ่อง ดังตี้เกยนำเสนอไปว่า ข้อนึ่งเป๋นอย่างอี้ ข้อสองเป๋นอย่างอั้น ข้อสามเป๋นอย่างโน้น หื้อได้ลืมแถมกำว่าฟังบ่ตัน เพราะว่าบ่ได้ตั้งอก บ่ได้ตั้งใจ๋ กู้อย่างถ้าได้ตั้งใจ๋แล้ว ทำอะหยังลงไปก็บ่เสียผล สร้างอะหยังลงไปก็บ่เสียผล เพราะได้ตั้งใจ๋ ทำอะหยังลงไปตี้บ่ตั้งใจ๋นั้นมันเสียผล จึงใค่ขอเจิญจวนต้านผู้ฟังตังหลายทุกท่าน พยายามตั้งใจ๋ฟัง แล้วผลตี้จะได้ฮับนั้นก็คือ ความฮู้เกิดขึ้นจากก๋านฟัง เพราะก๋านฟังนี้ยังบ่ทำหื้อคนเป๋นคนดีเตื้อ จะต้องเอาไปกลั่นกรองหื้อถูกต๋ามอุปนิสัยเหียก่อน นิสัยคนนี้บ่เหมือนกั๋น เปิ้นสุยก็บ่ชอบ เปิ้นว่าหยังหื้อก็บ่ชอบก็มี บางคนก็ชอบหื้อเปิ้นด่า ชอบอกชอบใจ๋ว่าเป๋นสิริมงคลก็มี ชอบหื้อเปิ้นจุเปิ้นสุยก็มี มันบ่เหมือนกั๋น เพราะฉะนั้นมีสถานเดียวเต้านั้นคือตั้งใจ๋ฟัง เยียะก๋านไปตวยฟังไปตวย ดังไฟนึ่งข้าวหุงแก๋งไปตวยฟังไปตวย จะเกิดความฮู้แปลกประหลาด บ่ว่าคนนั้นจะเป๋นใผ จะเป๋นป้อจายก็ต๋าม เป๋นแม่ญิงก็ต๋าม วันนี้จะได้นำเอากำบ่าเก่า กำโบราณมาเล่าหื้อปี้น้องตังหลายฟัง เป๋นกำตี้ว่า ใผบ่ฮู้กับใผ ใผบ่ฮู้กับใผ เพราะว่าตุ๊ลุงเกยไปอยู่ตี้กรุงเทพฯ ไปเฮียนหนังสือ ลวดไปเฮียนโหราศาสตร์ตี้สำนักโหรแห่งประเทศไทย มีอาจ๋ารย์คนนึ่ง จื้อว่าอาจ๋ารย์บุญช่วย เกยมาอยู่จังหวัดเจียงใหม่ ถามตุ๊ลุงว่า หลวงพี่อยู่วัดไหน แต่ก่อนนี้ยังหนุ่มอยู่ อำเภอไหน จังหวัดไหน ก็เลยเล่าหื้อเปิ้นฟัง โอ้ เชียงใหม่ผมก็ไปอยู่มาแล้ว อยู่ตี้ศรีภูมิ ผมชอบนะ เชียงใหม่นะ อากาศก็ดี อะไรก็ดี และชอบสุภาษิตบทหนึ่งว่า ใผบ่ฮู้กับใผ ผมชอบมากๆ ทีเดียว ตุ๊ลุงก็ว่าอย่างเดียวกั๋น เลยนำเอามาเสนอ หื้อปี้น้องตังหลายได้ฮู้ เฮาบ่ฮู้เปิ้นว่าเปิ้นเป๋นจาใด แล้วเฮาเอามาเหมาคนเดียวว่าหน้าตี้เป๋นอย่างอั้น หน้าตี้เป๋นอย่างอี้ ผัวดีใบ้ดีง่าว เป๋นกูบ่ละโล เมียดีใบ้ดีบอด เป๋นฮาบ่ละโล ตุ๊เจ้าดีใบ้ดีบอด เป๋นเฮาบ่ไปคุยเปิ้นโล ศรัทธาดีใบ้ดีบอด เป๋นข้าบ่หนีโล งานจัดดี รายได้ก็ดี เป๋นข้าบ่ออกลู ลูกจ้างจัดดี เป๋นข้าบ่ไล่ลู อย่างหมู่เนี้ย อยู่ในสุภาษิตตี้กำว่า ใผบ่ฮู้กับใผ อยู่ตี้หั้นหมด ตี้นำมาเสนอนี้เปื้อจะหื้อเฮาผู้ฟังตังหลายตัดสินว่า เฮาจะไปวิพากษ์วิจารณ์เปิ้น จะไปว่าหื้อเปิ้น เพราะเฮาบ่ได้อยู่ตวยเปิ้น บ่ได้กิ๋นกับเปิ้น มันอาจจะเป๋นไปได้ เพราะเฮาบ่ได้อยู่กับเปิ้น ใผบ่ฮู้กับ เป๋นพยาธิพยำเพราะอะหยัง มันกิ๋นเหล้าตึงวันตึงวันเพราะอะหยัง มันบ่เยียะเวียกบ่เยียะก๋านเพราะอะหยัง เฮาบ่ฮู้กับมัน และเฮาเอามาวิจารณ์ตังนอก ก๋านบ้านก๋านเมืองก็อย่างเดียวกั๋น ไปนั่งสุมกั๋นกิ๋นเหล้ากิ๋นยาเถียงกั๋น พรรคนั้นดีพรรคนี้ดี กำเดียวเกิดคอมเมนต์กั๋น บุบกั๋นตี๋กั๋นก็มี เอาเวลาไปขว้าง เอาเวลาไปเสีย ควรจะสนทนาเรื่องอาชีพ ก๋านเซาะว่าหากิ๋น แนะนำกั๋น เป๋นหนตางตี้ดีตี้สุด หรือสนทนาธรรม เปื้อจะได้นำธรรมเอาไปประพฤติปฏิบัติ มานั่งเล่าขวัญคนเหีย วิจารณ์คนเหีย มันเสียเวลาและเสียตั๋วเองตวย คนตี้มันได้ยินแล้วบ่ปอใจ๋ กลับมาด่ามาแจ้งแถม ตางตี้ดีตี้สุดในพระพุทธศาสนาว่า อยู่อย่างสันติ อยู่อย่างสงบ อยู่ปอใผปอมัน บ่เข้าหากั๋น บ่สมสู่อู้สนทนากั๋น อย่างตี้เฮาฟังเวลาเนี้ย ตั้งใจ๋ฟังแล้วจะได้สติผญาปัญญา บ่ใจ้ว่าจะเป๋นคนดีง่ายๆ มีพระพุทธภาษิตรับรองไว้ว่า สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง แปลว่าฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ฟังเปิ้นแปลนะ บ่ใจ้ว่าฟังความด้วยดีจะได้เป๋นคนดี ยังบ่ใจ้เตื้อ ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ปัญญาคือความฮู้ ความฉลาด สว่างไสว บ่เก้อบ่เขิน เวลาเปิ้นถามอันใดมา ตอบได้ทันที ฮู้ได้ทันที เพราะเกิดจากก๋านฟัง ปัญญาเกิดจากฟัง ฟังนี่ภาษิต ภาษาบาลีว่า สูตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากก๋านฟัง เพราะฉะนั้นกำว่าใผบ่ฮู้กับใผ คงจะเป๋นประโยชน์กับส่วนรวมบ่ใจ้น้อย เปื้อเฮาจะได้นำไปกึ๊ดไปใจ๊ เพราะเฮาบ่ฮู้กับเปิ้น เป๋นเฮาจะเป๋นอย่างอั้นอย่างอี้ เป๋นข้าบ่เอาลู อย่างหมู่นี้เป๋นต้น เพราะเฮาบ่ฮู้กับเปิ้น ใผบ่ฮู้กับใผ ปี๋นี้เป๋นปี๋มงคล ดังตี้ป้อแม่ปี้น้องท่านผู้ฟังตังหลายรับทราบว่า เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ของเฮา ปกครองราชสมบัติในเมืองไทย บ่อาจเอื้อมไปปกครองเมืองอื่น บ่ลู่บ่แย่งเอาของใผ ก้าของตั๋วนี่กิ๋นกำขว้างกำก็บ่เสี้ยง เปิ้นเลยประกาศว่าเราจักปกครองโดยธรรม โดยธรรมก็คือทศพิธราชธรรม คือราชธรรม 10 ประก๋านของพระเจ้าแผ่นดิน ตุ๊ลุงได้นำมาเสนอพระมหากษัตริย์เป๋นคนมีทาน อามิสทาน อภัยทาน ธรรมทาน สอง เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เป๋นผู้มีศีล กำว่าศีลแปลว่าปกติ หรือแปลว่าเย็น และแปลว่าเครื่องฮักษากายวาจ๋าหื้อเรียบร้อย เป๋นข้อตี้สอง ข้อตี้สาม ปริจาคะ คือก๋านเสียสละ จ้วยบ้านจ้วยเมือง ผ่อกอยคนตุ๊กข์คนยาก จาวบ้านจาวเมือง จาวดอยจาวเขา หื้อย้างจากก๋านปลูกฝิ่น ปลูกยาบ้า ตี้จะทำหื้อคนได้มอมเมา บ่เยียะเวียกเยียะก๋านเดียว มีก้าทำลายอย่างเดียว บ่สร้างสรรค์ อย่างตี้เฮาหันก๋านบ้านก๋านเมืองบ่าเดี่ยวเนี่ย แม้จะทำลายกู้อย่างกู้อย่าง เขยุบสภาก็ยุบ เขหื้อออกก็ออก บ่าเดี่ยวนี้เขทำอย่างละ แล้วบ่สร้างสรรค์ขึ้นมา ก็เลยวุ่นวายกั๋นหมด ก๋านก๊าก๋านขายก็เลยวุ่นวายหมด เพราะบ่สร้างสรรค์ เพราะประชาราษฎร์ยึดอำนาจเป๋นประชาธิปไตย พระเจ้าแผ่นดินนี่ปกครองแผ่นดินด้วยธรรม ดังตี้เฮาได้ยินกั๋น และข้อตี้สี่ อาชวะ คือความซื่อตรง ได้อธิบายไปเมื่อตะวา ออ่างสระอา ชอช้างสองตั๋ว และวอแหวนสระอะ อาชวะ คือเป๋นผู้ตี้ซื่อตรงต่อประเทศชาติบ้านเมือง บ่คดในข้องอในกระดูก บ่โลภบ่อำหยังของใผ เปิ้นเจิญไปตี้ไหน เสด็จไปตี้ไหน เมื่อฮับแล้วก็ไป เมื่อบ่มีเหตุขัดข้อง อันนี้เรียกว่าซื่อตรง เป๋นมาด้วยดี หัวใจ๋คนกู้คนจึง พระเจ้าแผ่นดินตกอยู่ในหัวใจ๋คนกู้คน บ่ว่าใผคนนั้น เศรษฐียาจก วณิพกคนขอ ตุ๊เจ้าป้อนายป้อจายแม่ญิง เคารพนับถือพระเจ้าแผ่นดินว่าเป๋นผู้ตั้งอยู่ในราชธรรม มีทรัพย์มีความฮู้ เฮาบ่ว่า แต่ว่าตั้งอยู่ในธรรมนี่สำคัญมาก วันนี้จะเอาข้อตี้ห้ามาเสนอ ข้อตี้ห้าว่า มัทวะ แปลว่าความอ่อนโยน มอม้าไม้หันอากาศ ทอทหารสองตั๋ว วอสระอะ มัทวะ แปลว่าความอ่อนโยน บ่ว่าท่านเหล่านั้นจะเป๋นใผ ตั้งแต่พระเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ พระบรมราชินีนาถ ลูกป้อจายลูกแม่ญิง พระเจ้าลูกเธอลูกยาเธอ พระหลาน พระบรมวงศานุวงศ์ เฮาหันกิริยามารยาทอ่อนโยน อ่อนโยนนี่บ่ใจ้อ่อนแอนะ อ่อนแอนี่ไปแถมอย่าง อันนี้อ่อนโยน เฮาไปผ่อฟ้อน ผ่อแล้วม่วนต๋า เพราะนิสัยอ่อนโยนอ่อนช้อย ไปผ่อมวยปล้ำ ไปผ่อมวยตี๋กั๋น ผ่อแล้วบ่เกิดอารมณ์ อารมณ์ตี้เกิดขึ้นก็อารมณ์คาด อารมณ์แค้น กัดเขี้ยวกัดกาง ยกไม้ยกมือ ถ้าเฮาใส่คนใด เพราะมันตี๋กั๋น เตะกั๋น ศอกใส่กั๋น เลือดหะเลือดห้ำ ไปผ่อมวยปล้ำ เกิดอารมณ์ร้ายขึ้น เรียกว่าโทสะ ไปผ่อเปิ้นฟ้อน เปิ้นรำ อ่อนโยนอ่อนช้อย ทำหื้อจิตใจ๋เฮาอ่อนโยนตวย ความอ่อนโยนนี้เกิดขึ้นกับคนตี้มีความฮู้ ป้อแม่ได้ส่งเข้าฮ่ำเข้าเฮียน ความฮู้ในทางวัฒนธรรมศีลธรรม ในทางศีลธรรมวัฒนธรรม บ่ใจ้ความฮู้อย่างอื่น ความฮู้ในก๋านแป๋งระเบิด ในก๋านแป๋งลูกกระสุน ในก๋านแป๋งปืน อันนี้ความฮู้นี่บ่เกิดความอ่อนช้อยอ่อนโยนขึ้น เกิดความกระด้างแข็ง แป๋งแล้วใค่ทดลอง จะเอาขว้างคนนั้นขว้างคนนี้ เปิ้นมีก๋านมีงานกับบ้านกับเมือง เอาระเบิดขว้างเปิ้น อันนี้เป๋นความฮู้ตางวิชามาร บ่ใจ้วิถีพุทธ อ่อนโยนนั้นก็ทั้งวาจ๋าและทั้งก๋าย ลองสังเกตผ่อ คนเฒ่าคนแก่มาไหว้ โน้มตั๋วลง น้อมตั๋วลง เพราะฉะนั้นจาวพุทธทั่วโลกตี้มาประชุมพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม หันพระอิริยาบถต่างๆ นั่งยืน นอนแล้วก็เตียวของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ จึงเป๋นเรื่องตี้ประทับใจ๋ แตนตี้มาประเทศไทยแล้วจะประทับใจ๋ตึกรามบ้านช่อง รถราเต็มถนน มีปั๊มน้ำมันตลอดสายหนตาง ถนนหนตางเรียบ คนแต่งตั๋วบ่ประทับใจ๋สักอย่าง ไปประทับใจ๋พระอิริยาบถของพระเจ้าแผ่นดิน เพราะอะหยังจึงประทับใจ๋ เพราะพระองค์มีความอ่อนโยน บ่กระด้างกระเดื่อง ทั้งก๋ายและวาจ๋า กำพูดก็อ่อนนุ่มอ่อนโยน บ่แข็งกระด้าง นุ่มนวล เสียงดังฟังชัด พระเสาวนีของพระนางเจ้าบรมราชินีนาถ ฟังแล้วกิ๋นอกกิ๋นใจ๋ พระราชโอวาทของพระเจ้าแผ่นดิน และก๋านหื้อพระโอวาทของพระบรมโอรสาธิราช ตลอดเถิงพระเทพ ฟังแล้วซึ้งอกซึ้งใจ๋ ก๋านเตียวก๋านไปก๋านมา บ่สะโฮกบ่สะฮาก เมื่อนางวิสาขาจะได้ธนัญชัยเศรษฐีมาเป๋นสามี เปิ้นหื้อคนไปเซาะคนใดตี้จะสมควรแก่ธนัญชัยเศรษฐี วันนึ่ง คนตี้เซาะแม่ญิงจะเอามาเป๋นกู้ข้างของธนัญชัยเศรษฐีไปย้างอยู่ประตู๋เมือง ไปหันใส่นางวิสาขาแต่งตั๋วมา เพราะว่าไปอาบน้ำแม่คงคาล้างบาปมา ฝนตกปอดีเปิ้นล่นกั๋น หมู่บริวารของนางวิสาขาล่นกั๋น เพราะฝนตก นางวิสาขาบ่ล่น หมู่ตี้ไปเซาะหาแม่ญิงเป๋นตั๋วแทนของธนัญชัยเศรษฐีก็ไปถามว่า เปิ้นล่นกั๋นหมดตกหมดเสี้ยง นางเป๋นจาใดบ่ล่น นางก็เลยอู้อย่างฉะฉานเลย สิ่งตี้ล่นบ่งามนั้นก็คือ จ๊างทรงของพระเจ้าแผ่นดิน ตี้ประดับประดาเครื่องทรงล่นบ่งาม มันแตกกระจัดกระจายไขว้เตียวไปอัน สอง สมณะชีพราหมณ์ จะเป๋นตุ๊เจ้ากา เป๋นเณรกา เป๋นแม่ชีกา เป๋นนักบวชกา ถ้าล่นบ่งาม แล้วก็สตรีตี้แต่งเนื้อแต่งตั๋วล่นก็บ่งาม ธนัญชัยเศรษฐีได้ยินจากลูกน้อง ก็เลยเปิงใจ๋นางวิสาขา อันนี้นำมาเปรียบเทียบว่าแม่ญิงถ้ากิ๋นเหล้าเหีย โห่โห่ฮ้องฮ้องเหีย ในบาร์ในคลับ ในเต้นยะยะยั่งยั่ง ตี้บนฟลอร์ ผ่อแล้วบ่งามต๋า คนใดเอาหมู่นี้มาทำพัน ทำพันเขาว่าเอามาเป๋นเมียก็ดี มาแต่งงานก็ดีนี่ นักแก่พ่องละ บ่เจริญรุ่งเรือง กิ๋นเหล้าเมาโห่อย่างป้อจายนี่ โห่โห่ฮ้องฮ้อง แห่ครัวตานเต้นเต้นดีดดีด เมาเหล้าเมายาเหีย นักแก่พ่อง จะเป๋นแม่ญิงดีนี่ ปัญจกัลยาณีนี่ยากพ่อง เพราะนั้นแม่ญิงตังหลายควรสำเนียกตั๋วเก่า ฮู้จักตั๋วเก่า มีคนหลายคนได้มาเล่าหื้อตุ๊ลุงฟังว่า เออ แต่ก่อนนี่ผมอยู่กับลูกกับเมียนี่ม่วนนะ ว่าใดเป๋นนั้น ฟังกำกั๋นกั๋น ผมก็ฟังกำเมีย เมียก็ฟังกำผัว ตกหมดลูนมาเป๋นเยียะจาใดฮู้ เปิ้นตั้งกลุ่มตั้งก้อนกั๋น มีกลุ่มแม่บ้าน ความจริงเปิ้นจะหื้อแม่บ้านเนี่ยจ้วยเหลือกั๋น ใผทำอาหารเป๋นก็จ้วยกั๋นทำอาหาร บ้านเฮาว่าเยียะกิ๋น จ้วยสอนกั๋น แป๋งข้าวต้ม แป๋งข้าวหนม ตัดผ้าตัดกัว แป๋งดอกแป๋งดวง จ้วยกั๋น เปิ้นตั้งกลุ่มกั๋นอย่างอี้ มาเมื่อลูนมา โอ้ บ่ได้ความเหียแล้ว บอกก็บ่ยาว่าก็บ่ฟัง ไปกิ๋นเหล้ากิ๋นยากับกั๋น ไปเลี้ยงกั๋น กลับบ้านปอดึกปอดื่น ว่าหยังก็บ่ได้แล้ว เถียง เมาเหล้า ละกั๋นเป๋นกู้เป๋นกู้ เพราะว่าไปเข้าใจ๋ผิด มันบ่อ่อนบ่โยนต๋ามตี้ว่านั้น มันไปลุงลังไปเหีย กำปากก็ซวก แล้วก็กิริยามารยาทเต้นเต้นดีดดีด ลูกเหยหลานเหย คนใดไปได้เมียตี้เต้นอยู่ในฟลอร์ ได้เมียตี้อยู่ในบาร์ในคลับ ในสถานตี้รื่นเริงต่างๆ มาเป๋นเมียเนี่ย หื้อจ๋ำไว้เต๊อะ อนาคตนี่มันจะสดใสนี่หาได้ยากพ่อง คนใดจะเซาะลูกเซาะเมียนี่ เซาะผัวนี่ ถ้าไปได้ตี้อย่างอั้นมานี่ กำโบราณเปิ้นว่า ควายกาดนัด งัวกาดนัด กาดนัดตี้เปิ้นขายงัวขายควายเนี่ย ถ้าไปซื้อจากตี้กาดนัดมาแล้ว นึ่ง สายดังเหนียว ฮูดังเหนียว ฮูดังปึก จุงยาก ฮูดังมันแข็งไปแล้ว สอง เอาขี้ก็สอย เอาเข่าสอยหน้าแข้ง บุบหน้าแข้ง สาม กวนข้าว กวนเจื้อกข้าว ไปนาไปเข้าไปเข้า ออกข้าวไปเหีย ไปฮอดจะแป๋ง สี่ ขี้ในแหล่ง ห้า สีเสาห้าง งัวตั๋วใดควายตั๋วใด ถ้าได้ตี้กาดนัดนะ จะเป๋นอย่างเงี้ย ปี้น้องท่านผู้ฟังตังหลาย บ่ายังก็ยังละ ถ้าเฮาซื้อจากแหล่งเปิ้นมา จากตี้ในแหล่งเปิ้น ในคอกของเปิ้น อันนั้นเฮาฮู้ตระกูลของมัน จะเอามาไถไฮ่ไถนา มาใส่ล้อ ก็ฮู้สึกว่าจะดีอยู่ ถ้าบ่ได้กาดนัดก็เหมือนกับได้แม่ญิงมาเป๋นเมีย ได้ป้อจายเป๋นผัว จากในบาร์ในคลับ เพราะนิสัยมันติดเหียแล้ว มันเกยป่อยแล้วเอามามัดมันตึงบ่ได้ เลือกผ่อเน่อ ตี้นำมาเสนอนี่เป๋นกำตี้เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เปิ้นปฏิบัติ อ่อนโยน มีนิสัยอ่อนน้อม อ่อนน้อม อ่อนโยน แม่ย่าแม่ญิงควรจะเป๋นอย่างอั้น ป้อจายก็อย่างเดียวกั๋น ตุ๊เจ้าพระนายตี้มีนิสัยอย่างอี้ มันตัดเปอร์เซ็นต์ของตั๋วออกไปจัดนัก ปากซวก ปากบ่ดี แล้วก็นิสัยฮกฮากฮกฮาก บ่สำรวมอินทรีย์ ต๋า หู จมูก ลิ้น ก๋าย ใจ๋ เวลานั่งสวดมนต์ ฮับโทรศัพท์มือถือ จาวบ้านจาวเมืองหันแล้วก็ ตุ๊เจ้าตี้นั่งตวยหั้นก็พลอยเสียไปตวย ปิดไว้เหียก่อน บ่ใจ้นักธุรกิจเสียเงินเป๋นล้านเป๋นแสน ปิดไว้เหียก่อน สวดมนต์เสร็จแล้วก็ก้อยว่ากั๋น อันนี้ก่ำลังสวดมนต์อยู่ โทรศัพท์มาก็เอาขำหั้นละ หรือต๋าบ่สำรวม เหลียวหั้นเหลียวนี่ เวลาเปิ้นก่ำลังจะเยียะหยังก่อนก็อู้กั๋นเหีย บ่นั่งสำรวมอิริยาบถเรียบร้อย อันเนี้ยทำหื้อเปอร์เซ็นต์ของพระสงฆ์พระเจ้า อันตรธานไป เข้าในกาดในลีไปซื้อหวย ซื้อผักซื้อไม้ อันเนี้ยบ่สำรวม เพราะฉะนั้นพระเจ้าแผ่นดินของเฮาเป๋นผู้ตี้สำรวม คือมัทวะนี่เอง เป๋นคนอ่อนโยน บ่ใจ้ถ่อมตั๋ว บ่ใจ้ว่าอ่อนแอ เป๋นคนอ่อนโยน ผ่อแล้วม่วน ไม้อ่อนก๊อมก็เปื้อขูดเหลา คนเฮานั้นถ้าอ่อนโยนเต้าใดมันดีเต้าอั้น ปะใผตี้ไหนก็ไหว้ ยกมือไหว้เปิ้นก่อน เปิ้นก็ไหว้เฮา ปะพระเจ้าพระสงฆ์พระเณรก๋างต้าก๋างตางก็ยกมือไหว้ เปิ้นว่าไหว้เอาบุญ เปิ้นว่า บุญคือความดีนั่นเองอะ ตุ๊ลุงไปหันเปิ้นยกมือไหว้ เออ บุญฮักษาเน่อโยมเน่อ บางคนก็ปนย่ำหัวไม่ตี๋นเนาะ บ่ว่าจะใดสักอย่าง มันบ่เหมือนกั๋น ใค่หื้อชุมชนเฮาเข้มแข็ง โดยก๋านปฏิบัติธรรม ไหว้ไปหั้นก่อนเต๊อะ เพราะว่า วัย วุฒินี่มันมีหลายอย่าง คนนึ่ง คุณวุฒโธ คนตี้มีความฮู้นัก มีคุณธรรมนัก อันนี้ก็ควรยกมือไหว้ เถิงจะอายุหนุ่มกว่าเฮา เฮาก็ควรไหว้ เรียกว่ามีคุณความดี เป๋นแก่ เป๋นแคว่น เป๋นป้อหลวง เป๋นกำนัน เป๋นหมอนั้นหมอนี้ เรียกว่าคุณวุฒโธ อายุหนุ่มกว่าเฮาก็ควรไหว้ ความกระด้างกระเดื่องนั้นเป๋นเหตุหื้อเดือดร้อน อย่างตี้พระพุทธเจ้าเสด็จไปสู่เมืองกบิลพัสดุ์ บรมวงศานุวงศ์บางคนบ่ยกมือไหว้ ถือว่าอายุหนุ่ม บ่กึ๊ดว่าพระพุทธเจ้ามีคุณวุฒิ บ่ได้กึ๊ด คนเคารพนับถือเสี้ยงตึงบ้านตึงเมือง มีความฮู้ มีคุณธรรม สอง ชาติวุฒโธ ผู้ตี้เกิดในตระกูลสูง เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เจ้านาย ตระกูลสูงควรยกมือไหว้ ชาติวุฒโธ ข้อตี้สาม วัยวุฒโธ ผู้ตี้มีวัยอันสูง อายุนักกว่า เฮาก็ยกมือไหว้ ใผไหว้ใผก็ได้ ป้อไหว้ลูกก็ได้ ลูกไหว้ป้อก็ได้ ไปผ่อฝรั่งในทีวี สวัสดีครับ คุณปัจจลี สวัสดีค่ะ คุณปัจจลี สวัสดีค่ะ คุณพ่อ สวัสดีค่ะ คุณแม่ เปิ้นว่ามันอ่อนโยนอ่อนน้อม จาวบ้านจาวเมืองมาหันเลยติดอกติดใจ๋พระเจ้าแผ่นดิน เปื้อหื้อเฮาตังหลายได้ประพฤติปฏิบัติต๋ามตี้เปิ้นได้ปฏิบัติมา แล้วชุมชนของเฮาจะเข้มแข็งขึ้น สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา ตี้ตางมูลนิธิวัดดอยสุเทพตั้งขึ้นก็ดี ตี้วัดมูลนิธิสุบุญญาภรณ์ตั้งขึ้นก็ดี เป๋นก๋านฟังฟรี ฟังฟรี จะฟังก็ได้ บ่ฟังก็ได้ บ่บังคับหื้อกั๋นฟัง เปื้อหื้อเฮาได้ฟังแล้วนำไปกึ๊ดไปใจ๊ ถ้าเป๋นป้อเป๋นแม่ ก็จะได้นำไปสอนลูกสอนเต้า ถ้าเป๋นครูบาอาจ๋ารย์ จะได้นำไปสอนนักเรียน หื้อนักเรียนไหว้ครูบาอาจ๋ารย์ บ่ว่าครูคนใดก็ต๋าม หื้อได้ไหว้คนเฒ่าคนแก่ อ่อนน้อมอ่อนโยน มัทวะข้อตี้ 5 นี้ ต๋ามตี้นำมาเสนอมา หื้อเฮาได้อยู่เย็นเป๋นสุขกับปี้น้องตังหลาย